ไปแล้วนุ่นขนฝุ่นไปแล้ว หญิงเหล็ก <coughs> หญิงเหล็กทำอะไร
สมปูนขยายดอกไม้
พยมผสมฝุ่นขยายดอกไม้
ขยายดอกไม้
ยันจัง <coughs> ขยันจังคุณยายลำไย
ซื้อกระถางมาแล้ว
กระถางสวยๆ ไหนจะเปลี่ยนอันไหนอะกระถางใหญ่ๆเนี่ย
เปลี่ยนหมดเลย
เปลี่ยนหมดเลย
ปุ๋ยฝุ่นก่อน
เงยหน้า
ทั้งปุ๋ยคอก ทั้งปุ๋ยขี้ไก่ ทั้งปุ๋ยหมัก
เออหลายปุ๋ย
หลายปุ๋ยหนึ่งกระถาง
ถางใหญ่ๆ โอ้ยมาเดือมาเดือ วันนี้สุกหรือเปล่าวันนี้ วันนี้ยังไม่สุกเลย อดกินเลย มาเดือ เสียหญ้าตรงนี้ดีมั้งเนี่ย เอากระถางลงอ่ะ
ถางก่อน
ฮะ
เยี่ยมกระถางก่อน สามปุ๋ยเลย ทั้งขี้ไก่ทั้งขี้วัว
อันนี้ดินบ่นี่ดินบ่
เออทั้งปุ๋ยหมักทั้งดิน ก้ามปู ดินก้ามปูใส่สองถุง
ดิน ดินก้ามปู อันนี้เปลี่ยนหรือเปล่าจ๊ะ
กระถางเปลี่ยน เปลี่ยนเอาฝุ่นใส่ก็ได้
ลิใบก่อน
จบคลิปได้ยัง
จบ ถังแดง อันนี้สิท้ายมือนี่สิ ขยันจริงๆวันหนึ่งไม่เคยไม่เคยหยุดเลย ยายลำไย ยายไหมทำไม่ได้เลยจุ่มแล้ว <laughs> เสียหยาว่านก็จุ่มแล้ว
อ่ะ ผสมปุ๋ย มีคอก
<laughs> ข้อดีแต่ว่า ข้อดีดียายคนนี้
ให้กระถาง
อายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้ว ยังแข็งแรงกุ้นๆอยู่
อ่ะ ทำให้ลูกสาว
เหรอ
ทำได้ทุกอย่างล่ะ
แม่ขยันอย่างนี้น่าสั่งอะไรมา <laughs> แม่ขยันแล้วก็สั่งนู่นสั่งนี่มาให้ปลูก
ทำได้ทุกอย่างทำให้ลูก ไม่อิดไม่เหนื่อยหรอก ชอบสวยงามด้วย
เออ เก่งจังเลย
ชอบปลูกชอบฝัง ปลูกไม้ก็ปลูก ปลูกของกินก็ปลูก
ถ้าของกินดอกไม้ประดับของกินเต็มสวนเลย
นั่นไง
ฮะ
อยู่ในกระตา
<laughs>
มะเขือ ผักกาด
นี่มะเขือ
ผักฮองเต้
<laughs> มะเขือผักผักฮ่องเต้ อะไรมะเขือ
ไอ้นั่นผักกาดดอก
กะหล่ำ ผักอีตู
อีตู
ใบนางรัก
อันนี้มะเขือ
เดี๋ยวจะลงดินแล้ววันนี้
เขือเตี้ย อันนี้หอม
หอมปลูกสิ
อืม
ไปปลูกใส่ล่ะ
โลละร้อยพุ่น
เดี๋ยว
พุดน้ำเลยแล้วนะ
เดี๋ยวกลับบ้านจะซื้อไปปลูกอยู่หรอก <laughs> ไปปลูกกระถาง
เอาจบคลิป
จบคลิป จบคลิป
เดี๋ยวหดออกให้ก่อน
โอเค
เดี๋ยวจะเอาออกง่ายๆ